สวัสดีครับผม กินข้าวกับนึ่งปลานำกันครับผม นึ่งปลาสวายครับผม พริกดิบ
เอ๊ะ หามันหยัง มันคือบ่โทรกลับมาสีเหรอ โทรหามัน หามัน มันบ่โทรกลับเลย บ้า มันเฮ็ดงานอยู่เนาะ เฮ็ดไก่อยู่เนี่ย มื้อพิถีพิถันเนี่ยเฮ็ดไก่ เมื่อวันเสาร์ผมย่างเข้าไปเอาหัวอาหารนั่น ตายจุดเห็นนัดไอเลดตัวเดียว ไก่เบิดเดิน
เขามักมันเฮ็ดเขาเลย ฮุบควรไปอยู่พุ้นนะ
เออ เฮ็ดดีแล้ว คนใหม่ บ่มักง่ายเด้อ
ข้าวเหนียวครับผม ปลาสวายมาเฮ็ดแบบนี้กิน แซ่บเด้อครับผม นึ่งใส่ข้าวเบือครับผม แล้วก็ข่าตะไคร้ พริกครับผม น้ำปลาร้า น้ำปลาครับผม ผงนัว สุดยอด